สวัสดีครับนักศึกษา นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวิชานะครับการเข้าใจดิจิทัลนะครับใน EP ที่1นะครับความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับบทแรกนะครับหรือ EP ที่1นะครับก็จะเป็นความเข้าใจนะครับ แล้วก็การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล นะครับ ในปัจจุบันพวกเรานะครับใช้งานอุปกรณ์เหล่านี้หรือไม่นะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนนะครับแท็บเล็ต นะครับแล็ปท็อปก็คือโน้ตบุ๊กนั่นเองหรือคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะครับถ้าพวกเราใช้งานอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือการเรียนการสอนก็แล้วแต่นะครับก็จะถือว่าพวกเราเป็นพลเมืองแห่งยุคดิจิทัลแล้วนะครับ เมื่อเราใช้อุปกรณ์ต่างๆเหล่าเมื่อกี้ที่ครูบอกนะครับ ก็ ต้องถามต่อไปว่าเราใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้ไหมนะครับจากอุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นนะครับ เช่นแอปพลิเคชัน Line Facebook นะครับหรือ Uber หรือ Grab นะครับหรือ Google Instagram แล้วก็ WhatsApp นะครับถ้าเราใช้งานอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับก็แสดงว่านะครับเราได้เป็นพลเมืองดิจิทัลขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับสามารถที่จะเลือกใช้แอปพลิเคชันให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะทำได้นะครับ ทำไมยุคนี้นะครับเราจะต้องมี Digital Literacy นะครับหรือ การเข้าใจดิจิทัลนะครับก็คือนะครับคุณมีทักษะความรู้ความเข้าใจและมีความสามารถที่จะใช้ งานเทคโนโลยีดิจิทัลเพียงพอและก็คุ้มค่าการลงทุนเหล่านี้หรือยังนะครับเพราะบางคนใช้นะครับเทคโนโลยีที่เรามีโทรศัพท์ก็ซื้อแพงๆสมาร์ทโฟนแพงๆนะครับโน้ตบุ๊กแพงๆแต่ว่าเราใช้งานกับอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับได้ไม่คุ้มค่านะครับ2ก็คือคุณพอใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ได้หรือไม่นะครับหรือว่าใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะครับเป็นการประยุกต์นั่นเป็นการสะท้อนถึงความสามารถของผู้ใช้งานนะครับว่าสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็จะดีกว่าไหมถ้าคุณสามารถใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีตัวนี้นะครับหรือเทคโนโลยีต้นตัวนี้ได้อย่างเต็มศักยภาพนะครับก็จะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์มากนะครับ คราวนี้เนื้อหาสาระใน EP ที่ 1 เราจะศึกษาเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของความหมาย Digital Literacy นะครับ 2. ทักษะความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ 3. ทักษะที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการรู้ดิจิทัล 4. ทำไมต้องพัฒนาทักษะความเข้าใจและใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ 5. ประโยชน์ของการพัฒนา Digital Literacy สำหรับบุคคล นะครับและก็องค์กรด้วยนะครับสุดท้ายประโยชน์ของการมีทักษะการใช้ ดิจิทัลนะครับอันนี้คือเนื้อหาสาระใน EP ที่ 1 นะครับ ความหมายของคำว่า Digital Literacy หมายถึงอะไรนะครับหมายถึงทักษะในการนำเครื่องมืออุปกรณ์ และก็เทคโนโลยีดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับเช่นคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะครับรวมถึงโปรแกรมและก็สื่อออนไลน์ต่างๆนะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับในการที่จะสื่อสารหรือการทำงานนะครับร่วมกันนะครับหรือใช้เพื่อพัฒนากระบวนการทำงานหรือระบบในองค์กรให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับ ทักษะความเข้าใจและก็การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลจะต้องมี 4 พฤติกรรมนี้นะครับได้แก่การใช้หรือ use 2. การเข้าใจหรือ understand 3. การสร้างหรือ create 4 ก็คือการเข้าถึงหรือ access นะครับเดี๋ยวมาดูว่าไอ้4พฤติกรรมนี้จะความหมายจะเป็นอย่างไรนะครับ การใช้หรือ use นะครับหมายถึงความคล่องแคล่วทางเทคนิคนะครับที่เราจำเป็นจะต้องใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นสะท้อนความสามารถของผู้ใช้งานนั่นเองนะครับทักษะและความสามารถที่เกี่ยวข้องกับคำว่าใช้นะครับอันนี้หมายถึงครอบคลุมไปถึงโปรแกรมขั้นพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint นะครับหรือการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับเข้าสู่ในเรื่องของเทคนิคขั้นสูงด้วยนะครับก็คือการเข้าถึงและการใช้ความรู้เช่นโปรแกรมที่ใช้ในการสืบค้นหรือ Search Engine นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรม Google นะครับใช้ในการค้นหาเราจะรู้จักดีนะครับแล้วก็ฐานข้อมูลออนไลน์ นะครับรวมถึง Cloud Computing นะครับภาษาไทยมันก็คือเทคโนโลยีอุบัติใหม่นะครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษก็คือ Cloud Computing นะครับก็คือพวก Google Drive นั่นเองนะครับนะแทนที่เราจะเก็บไว้ใน Flash Drive นะครับก็เก็บไว้บนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ Cloud แปลว่าก้อนเมฆนะครับ พฤติกรรมที่ 3 ก็คือการเข้าใจหรือ understand นะครับคือชุดของทักษะที่จะช่วยให้ผู้เรียนนะครับเข้าใจบริบท แล้วก็สามารถประเมินสื่อดิจิทัลได้นะครับเพื่อให้สามารถตัดสินใจเกี่ยวกับนะครับอะไรที่ทำ และพบบนโลกออนไลน์นะครับจัดว่าเป็นทักษะที่สำคัญทั้งสิ้นนะครับและที่จำเป็นจะต้องเริ่มสอนเด็กให้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่พวกเขาจะเมื่อเข้าสู่โลกออนไลน์ นะครับแล้วก็ต้องตระหนักว่าเทคโนโลยีเครือข่ายมีผลกระทบต่อพฤติกรรมและมุมมองของผู้เรียนอย่างไรนะครับนะเช่นพฤติกรรมเช่นเกมโหดๆนะครับมีพฤติกรรมแอบฆ่าอะไรต่างๆนะครับมันก็จะทำให้เด็กซึมซับกับพฤติกรรมที่เป็นด้านลบนั้นมากขึ้นนะครับต้องรู้จักปรับใช้ด้วยนะครับนะรวมถึงการจัดการสารสนเทศนะครับเพื่อการค้นหาหรือประเมินนะครับและใช้สารสนเทศอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารหรือการประสานงานร่วมกัน นะครับแล้วก็แก้ไขปัญหานั่นเองนะครับ ส่วนพฤติกรรมสุดท้ายนะครับที่จำเป็นจะต้องมีในเรื่องของทักษะความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลก็คือการสร้างหรือ create นะครับหมายถึงความสามารถของผู้ใช้งานนะครับในการที่จะผลิตเนื้อหาแล้วก็การสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับโดยผ่านเครื่องมือสื่อดิจิทัลต่างๆที่หลากหลายนะครับเช่นอาจจะเป็นเรื่องของการตัดต่อภาพนะครับตัดต่อวิดีโอนะครับตัดต่อเสียงนะครับหรือความสามารถในการแชร์รูปภาพวิดีโอโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับนั่นคือเรื่องของการสร้างนะครับนี่4พฤติกรรมนะครับที่จะต้องมีในส่วนของทักษะความเข้าใจแล้วก็การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนั่นเองนะครับ คราวนี้ทักษะที่มีความเข้าใจนะครับและก็การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะจะต้องมี9ด้านนะครับด้านที่1ก็คือการใช้งานคอมพิวเตอร์เหมือนกับบอกไปแล้วว่านะครับการใช้งานคอมพิวเตอร์จะต้องครอบคลุมตั้งแต่ขั้นพื้นฐานนะครับจนไปถึงขั้น Advanced นะครับก็คือระดับที่มันสูงขึ้นนะครับ2ก็คือการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับในการที่จะสืบค้นนะครับข้อมูลหรือสารสนเทศนะครับต่างๆที่อยู่บนโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ต้องคำนึงถึงเรื่องของการไม่ไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือละเมิดสิทธิทางปัญญาหรือข้อมูลของผู้อื่นหรือผลงานของผู้อื่นนั่นเองนะครับ 3. การใช้งานเพื่อความมั่นคงและก็ปลอดภัยนะครับการใช้งานตรงนี้เนี่ยจะต้องพึงระวังในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์รหัสประชาชนนะครับวันเดือนปีเกิดอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการใช้งานนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยภัยคุกคามนะครับที่มาจากโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาด้วยกันหลายรูปแบบนะครับปัจจุบันที่เราเห็นอยู่ก็เช่นพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆนะครับที่มักจะมา ล้วงในเรื่องของข้อมูลต่างๆของเรานะครับ การใช้งานโปรแกรมประมวลผลคำตารางคำนวณหรือนำเสนองานนะครับอันนั้นก็เป็นโปรแกรมนะครับในการใช้งานคอมพิวเตอร์แบบพื้นฐานอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้งานเป็นอยู่แล้วไม่ว่าจะการใช้งานโปรแกรมประมวลผลคำก็เช่น Word ใช่ไหมครับ Microsoft Word นะการใช้โปรแกรมตารางคำนวณก็คือ Microsoft Excel นั่นเองนะครับการใช้โปรแกรมในการนำเสนองานก็คือโปรแกรม Microsoft PowerPoint นั่นเอง นะครับ อันที่ 7 ก็คือการใช้โปรแกรมสร้างสื่อดิจิทัลนะครับอันนี้ใช้ในการสร้างนะครับเช่นการสร้างเว็บการสร้างสื่อสิ่งพิมพ์อะไรต่างๆที่อยู่ในระดับที่สูงขึ้นหรือการผลิตสื่อผลิตสร้างวิดีโออะไรต่างๆนะครับนะเป็นการเลือกใช้โปรแกรมนะครับที่ใช้ในการสร้างสื่อดิจิทัลเพื่อใช้ในการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมถูกต้องนะครับแล้วก็ อันที่8นะครับก็คือการทำงานร่วมกันแบบออนไลน์นะครับเราต้องมีการเข้าใจนะครับแล้วก็เลือกใช้นะครับเทคโนโลยีนะครับเพื่อใช้ในการทำงานร่วมกันเช่นอาจจะตั้งไลน์กลุ่มขึ้นมาเพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารในการทำงานในการแชร์ข้อมูลกันนะครับเพื่อให้งานออกมามีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับ อันสุดท้ายก็คือ การใช้ดิจิทัลนะครับเพื่อความมั่นคงปลอดภัยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือรหัสผ่านนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการตั้งรหัสผ่านนะครับเดี๋ยวก็จะมีใน EP หลังๆนะครับว่าการตั้งรหัสผ่านนั้นเพื่อความปลอดภัยเนี่ยจะต้องตั้งอย่างไรนะครับแล้วก็ต้องใช้คำแบบไหนความยาวเท่าไหร่นะครับเพราะ password เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการที่จะป้องกันนะครับข้อมูลพื้นฐานของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ คราวนี้ทักษะต่างๆที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการรู้ดิจิทัลมีอยู่ 6 อย่างนะครับก็คือ 1. การรู้สื่อ Media Literacy 2. การรู้เทคโนโลยีหรือ Technology Literacy 3. การรู้สารสนเทศหรือ Information Technology Information Literacy 4. การรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เห็น Visual Literacy 5. การรู้การสื่อสาร Communication Literacy 6. การรู้สังคมหรือ Social Literacy นะครับอันนี้เป็นทักษะต่างๆที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์นะครับกับการรู้ดิจิทัลเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดแต่ละอย่างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือการรู้สื่อหรือ Media Literacy นะครับเป็นการสะท้อนความสามารถของผู้เรียนนะครับเกี่ยวกับการเข้าถึงการวิเคราะห์แล้วก็ผลิตสื่อนะครับผ่านความเข้าใจและการตระหนักเกี่ยวกับ 1. ศิลปะความหมายการส่งข้อความในรูปแบบต่างๆ 2. ผลกระทบและอิทธิพลของสื่อมวลชนและวัฒนธรรมที่เป็นที่นิยม 3. สื่อข้อความถูกสร้างขึ้นอย่างไรและทำไมต้องถูกผลิตขึ้น 4. นะครับสื่อสามารถใช้ในการสื่อสารความคิดของเราเองได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นสื่อนะครับเราจะต้องรู้สื่อนะครับว่า มีความ นะครับ น่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะครับจากข้อความของสื่อก็ดีหรือแหล่งที่มาก็ดีนะครับ การรู้เทคโนโลยีนะครับหรือความชำนาญในเทคโนโลยีส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวข้องกับความรู้ดิจิทัลนะครับซึ่งครอบคลุมจากทักษะนะครับคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนไปถึงขั้นเขียนโปรแกรมได้นะครับผลิตวิดีโออะไรได้นะครับนะก็จะขั้นถึงขั้นขึ้นอยู่กับผู้เรียนนั้นๆนะครับ การรู้สารสนเทศนะครับก็เป็นอีกสิ่งที่สำคัญของการรู้ดิจิทัลนะครับซึ่งครอบคลุมนะครับความสามารถในการประเมินนะครับว่าสารสนเทศนั้นนะครับค้นหาจากออนไลน์นะครับรู้จักการประเมินนะครับการใช้สารสนเทศที่เราสืบค้นได้นะครับนะ เพราะฉะนั้นในยุคดิจิทัลนี้นะครับเป็นยุคที่มีข้อมูลสารสนเทศออนไลน์ออกมามากมายมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องรู้วิธีการที่จะต้องวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับแหล่งที่มาและก็เนื้อหานะครับนั่นคือสิ่งที่จำเป็นนะครับเพราะว่ามันมีทั้งสารสนเทศที่ น่าเชื่อถือและก็ไม่น่าเชื่อถือนะครับ คราวนี้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เห็นหรือ Visual Literacy นะครับการรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เห็นนะครับจะสะท้อนความสามารถของผู้เรียนอีกเช่นเดียวกันนะครับเกี่ยวกับความเข้าใจว่าสามารถที่จะแปลนะครับความหมายสิ่งที่เราเห็นได้ไหมวิเคราะห์ได้ไหมเรียนรู้ได้ไหมนะครับหรือการแสดงความคิดเห็นนะครับความสามารถในการใช้สิ่งที่เห็นนั้นนะครับในการทำงานแล้วก็การดำรงชีวิตประจำวันของตนเองได้รวมถึงการผลิตข้อความภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านวัตถุการกระทำหรือสัญลักษณ์นะครับการรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เห็นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเรียนรู้และการสื่อสารในสังคมสมัยใหม่นะครับ การรู้การสื่อสารหรือ communication literacy นะครับเป็นรากฐานสำหรับการคิดนะครับการจัดการและก็การเชื่อมต่อกับคนอื่นๆในสังคมเครือข่าย นะครับเพราะฉะนั้นในทุกวันนี้เนี่ยเด็กและเยาวชนเนี่ยไม่เพียงจำเป็นต้องเข้าใจในเรื่องของการบูรณาการความรู้จากแหล่งต่างๆเช่นไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือวิดีโอหรือฐานข้อมูลออนไลน์และก็สื่ออื่นๆเนี่ยพวกเขาเนี่ยยังต้องจำเป็นจะต้องรู้ด้วยว่าวิธีการใช้แหล่งสารสนเทศเหล่านั้นเพื่อใช้ในการเผยแพร่นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับจะต้องมีวิธีการเรียนรู้อย่างไรบ้าง นะครับ อันสุดท้ายก็คือการรู้สังคมนะครับหมายถึงวัฒนธรรมแบบการมีส่วนร่วมนะครับถึงซึ่งถูกพัฒนานะครับผ่านความร่วมมือและก็เครือข่ายนะครับเยาวชนต้องการทักษะสำหรับการทำงานภายในเครือข่ายทางสังคมนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อการรวบรวมความรู้นะครับการเจรจาการข้ามวัฒนธรรมที่แตกต่างนะครับและก็การประสานความขัดแย้งของข้อมูลได้นะครับนั่นคือสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องเรียนรู้ในสังคมนะครับซึ่งจะมีวัฒนธรรมแต่ละสังคมแต่ละ พื้นที่นะครับแตกต่างกันไปนะครับ คราวนี้นะครับก็จะมีคำที่เกี่ยวข้องกับการรู้ดิจิทัลอีกนะครับเช่นในเรื่องของการ play ก็คือการเล่นหรือความสามารถในการทดลอง นะครับหรือทดสอบกับสภาพแวดล้อมของคนใดคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรูปแบบของการแก้ไขปัญหานะครับ คำที่2คือ performance นะครับก็คือความสามารถในการที่จะเลือกใช้นะครับลักษณะเฉพาะทางเลือกอื่นๆเพื่อวัตถุประสงค์ของการปรับตัวและก็การค้นพบ อันที่3ก็คือ simulation นะครับคือความสามารถในการตีความแล้วก็สร้างแบบจำลองนะครับเชิงไดนามิกนะครับสำหรับกระบวนการจริงนะครับ C appropriation นะครับก็คือความสามารถในการเลือกและเรียบเรียงเนื้อหาของสื่อ อันต่อไปคือ multitasking นะครับก็คือความสามารถในการที่จะสแกนสภาพแวดล้อมหนึ่งๆและการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายนะครับตามความจำเป็นเพื่อรายละเอียดนะครับที่สำคัญที่สุด นะครับ ต่อไป distribute cognition นะครับก็คือความสามารถในการโต้ตอบนะครับอย่างมีความหมายด้วยเครื่องมือที่ขยายขีดความสามารถทางจิตใจ นะครับ ต่อไป collective intelligence คือความสามารถในการรวมความรู้และเปรียบเทียบข้อความหรือความรู้ต่างๆนะครับเพื่อเป้าหมายร่วมกัน นะครับ 4. Judgment นะครับคือความสามารถในการประเมินความน่าเชื่อถือและความเชื่อถือได้ของแหล่งสารสนเทศที่มีความแตกต่างกัน นะครับ Transmedia Navigation นะครับก็คือความสามารถในการปฏิบัติตามการไหลของเรื่องราวและสารสนเทศข้ามแพลตฟอร์ม นะครับเช่นความเข้าใจโครงสร้างเรื่องซึ่งถูกบอกเล่าในเรื่องในรายการโทรทัศน์และก็เว็บไซต์ นะครับต่อไป Network คือความสามารถในการค้นหา สังเคราะห์และเผยแพร่สารสนเทศ นะครับ ถัดไปนะครับ negotiation นะครับคือความสามารถในการเจรจาต่อรองข้ามชุมชนที่แตกต่างและหลากหลาย รวมถึงความฉลาดและความเคารพนะครับในมุมมองที่หลากหลาย คราวนี้ ทำไมนะครับเราจะต้องพัฒนาทักษะความเข้าใจและก็การใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเพราะอะไรครับ 1. เพราะโลกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับจากอนาล็อกไปสู่ดิจิทัลนะครับแล้วก็ robotic ก็คือยุคของหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ 2. เทคโนโลยีดิจิทัลมีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตและการทำงานนะครับเหมือนกับในตลอดช่วง 2 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเกือบ3 ปีนะครับการ แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับหรือแม้ในปัจจุบันก็ดีก็คือค่าของ PM 2.5 ที่เป็นอันตรายนะครับต่อระบบหายใจนะครับทำให้มันส่งผลในเรื่องของพฤติกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการเรียนการสอนแล้วก็การทำงานนะครับมีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้นนะครับ 3. ต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับบริบทของการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดนะครับ culture shock นะครับ เนื่องจากการเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีนะครับก็อย่าลืมว่านะครับในพวกเราเนี่ยจะมีรุ่นอยู่ 3 รุ่น Gen X Gen Y Gen Z นะครับ Gen Y กับ Gen Z ไม่ค่อยน่าห่วงนะครับเพราะเกิดในยุคของเทคโนโลยีนะครับแต่คนที่ อยู่ในยุคของ Gen X เนี่ยนะครับจะยังคงอยู่นะครับแล้วก็ก้าวตัวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับก็นะครับยังไม่ได้สามารถที่ปรับตัวในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะครับแต่ก็เป็นข้อดีของ รัฐบาลนะครับที่นำเรื่องของแอปเป๋าตังนะครับเพื่อมาให้นะครับกลุ่มคนเหล่านี้สามารถรู้จักการปรับใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งอะไรต่างๆหรือเราเที่ยวด้วยกันต่างๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำรายการผ่านนะครับสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียวนะครับเป็นการฝึกการใช้เทคโนโลยีไปในตัวด้วยนะครับ 4. ป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดจากการใช้เทคโนโลยีที่ไม่เหมาะสมนะครับเช่นการสูญเสียความเป็นส่วนตัวนะครับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินการโจรกรรมข้อมูลแล้วก็การโจมตีทางไซเบอร์ช่วงนี้เราจะเห็นกันเยอะนะครับใน ตามหน้าสื่อต่างๆนะครับ ต่อไป Digital Literacy นะครับเป็นตัวช่วยสำคัญนะครับในการปฏิบัติงานการสื่อสารนะครับแล้วก็การทำงานร่วมกันนะครับกับผู้อื่นในลักษณะก็คือทำน้อยได้มากนะครับหรือ work less but get more impact นะครับก็คือเราสามารถที่จะนำเทคโนโลยีต่างๆเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้นะครับโดยที่ การใช้งานเนี่ยก็ใช้งานไม่เยอะนะครับแต่สามารถได้ นะครับผลลัพธ์นะครับที่มีประสิทธิภาพและก็เกิดประสิทธิผลสูงสุดนะครับต่อไปช่วยสร้างคุณค่าหรือ value co-creation นะครับและความคุ้มค่าในการดำเนินงานได้นะครับ สุดท้ายก็คือเพื่อการก้าวไปสู่การเป็น Thailand 4.0 นะครับการใช้นะครับพวก AI อะไรต่างๆนะครับมาใช้ในปัจจุบันมากขึ้นนะครับ คราวนี้ประโยชน์ของการพัฒนา Digital Literacy นะครับในแง่ของสำหรับบุคคลเนี่ยมีอะไรบ้าง 1. ทำงานได้รวดเร็วนะครับลดข้อผิดพลาดแล้วก็มีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้น 2. มีความภาคภูมิใจในผลงานที่เราสร้างสรรค์เองนะครับ 3. สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น 4. สามารถระบุทางเลือกและตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ 5. สามารถบริหารจัดการงานและเวลาได้ดีมากขึ้น และช่วยสร้างสมดุลนะครับในชีวิตและการทำงานนะครับ มีเครื่องมือนะครับช่วยในการเรียนรู้และก็เติบโตอย่างเหมาะสม นะครับ นะส่วนในแง่ขององค์กรมีอะไรบ้างนะครับหน่วยงานได้รับความยอมรับนะครับว่ามีความทันสมัยนะครับมีความน่าเชื่อถือเปิดกว้างนะครับสามารถที่จะดึงดูดแล้วก็รักษาคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพมาทำงานกับองค์กรมากขึ้นนะครับ 2. หน่วยงานได้รับความเชื่อถือเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ไว้วางใจจากประชาชนมากขึ้นในการที่จะใช้บริการนะครับเพราะเดี๋ยวนี้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับก็สามารถที่จะนำไปใช้นะครับกับหน่วยงานหรือส่วนทางราชการได้มากขึ้นนะครับโดยจบแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ คนในองค์กรสามารถใช้ศักยภาพในการทำงานที่มีมูลค่าสูงหรือ High Value Job มากขึ้นนั่นเอง นะครับ กระบวนการทำงานและการสื่อสารขององค์กรนะครับกระชับขึ้นนะครับคล่องตัวมากขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเหมือนกับ การใช้ลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือ e-signature มากขึ้นนะครับสำหรับหน่วยงานนะครับมีการเกษียณหนังสือนะครับโดยใช้แท็บเล็ตนะครับเพื่อความคล่องตัว แสดงว่าไม่ว่าอยู่ตรงส่วนไหนนะครับเราก็สามารถทำงานได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับหน่วยงานประหยัดทรัพยากรนะครับงบประมาณและก็กำลังคนในการดำเนินงานได้มากขึ้นเลยนะครับไอ้ที่เห็นชัดๆก็คือเรื่องของการประหยัดกระดาษหรือ paperless นะครับก็หันมาใช้อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นนะครับ ในแง่ของสำหรับครูผู้สอนอะไรบ้างที่ผ่านมาในช่วงโควิดช่วยให้การสื่อสารระหว่างครูกับเด็กใช่ไหมบุคลากรหรือด้วยกันง่ายดายมากขึ้นนะครับผ่านแอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น Zoom หรือ Google Meet นะครับประหยัดในการบริหารจัดการไม่ต้องเดินทาง ใช่ไหมครับแก้ไขนะครับตรวจสอบได้นะครับแล้วก็สื่อสารกับเด็กได้อย่างทันท่วงที นะครับทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้น นะครับมีความริเริ่มสร้างสรรค์นะครับอย่างเต็มที่ในการที่จะสามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างหลากหลายนะครับโดยใช้สื่อดิจิทัลต่างๆนะครับที่หลากหลายได้ผลตอบแทนในการลงทุนด้านเทคโนโลยีนะครับ การลงทุนด้านเทคโนโลยีอาจจะค่อนข้างจะสูงนะครับแต่เป็นการคืน ผลในระยะยาวนะครับ ในแง่ของผู้เรียนนะครับก็คือเป็นเพิ่มประสิทธิภาพนะครับช่องทางในการสื่อสารนะครับระหว่างผู้เรียนด้วยกันเองหรือกับผู้เรียนกับครูนะครับอำนวยความสะดวกในการใช้เครื่องมือต่างๆเพื่อการศึกษานะครับมีแท็บเล็ตมีโน้ตบุ๊กก็สามารถที่จะสื่อสารได้นะครับตรงไหนก็ได้ anywhere anytime นะครับอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงแหล่งข้อมูลต่างๆนะครับสามารถเข้าถึงสารสนเทศต่างๆได้อย่างหลากหลายนะครับขยายขีดความสามารถในความคิดสร้างสรรค์นะครับเตรียมความพร้อม นะครับสำหรับการใช้ชีวิตและก็การทำงาน นะครับเพิ่มช่องทางในการศึกษาหาความรู้นะครับเดี๋ยวนี้มันมีเว็บไซต์ที่ใช้ในการศึกษานะครับแบบออนไลน์ เช่นเว็บไซต์ของไทยมุกนะครับเราสามารถที่จะไปศึกษาค้นคว้านะครับเป็นเนื้อหาของแต่ละมหาวิทยาลัยในประเทศไทยนะครับที่ให้เราสามารถศึกษาด้วยตนเองนะทุกที่ทุกเวลานะครับและยังมีประกาศนียบัตรรับรองด้วยนะครับและก็ส่งเสริมทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยนะครับ ในแง่ของการทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับประสบความสำเร็จมากขึ้นมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับทำงานที่ไหนก็ได้นะครับดึงดูดความสนใจนะครับให้กับตนเองด้วยคุณสมบัติความสามารถทางเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ นะครับก็ในหน่วยงานต่างๆก็ยังคงต้องการนะครับบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญนะเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้นนะครับ ในแง่ของการใช้ชีวิต นะประจำวันนะครับในการติดต่อสื่อสารสะดวกมากขึ้นครับนะติดต่อผ่านทาง Facebook ทาง LINE อะไรต่างๆได้เลยนะครับมีข้อมูลข่าวสารเห็นไหมเดี๋ยวนี้หนังสือพิมพ์ไม่มีแล้วนะครับทุกอย่างก็จะอยู่บน แท็บเล็ตหรืออยู่บนมือถือหรือสมาร์ทโฟนมากขึ้นแล้วนะครับ สร้างความมั่นใจในการพัฒนาตนเองนะครับ เพื่อวันนี้แล้วก็ในอนาคตนะครับศึกษาหาความรู้นะครับการเรียนรู้นะครับไม่หยุดนิ่งนะครับสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับ ในเรื่องของนายจ้างนะครับก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลของการทำงานโดยภาพรวมนะครับนะ ก็สามารถลดต้นทุนได้มากขึ้นนะครับสามารถติดต่อประสานงานได้ทั้งภายในและภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับบรรลุนะครับเป้าหมายการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับการประชุมก็ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปประชุมนะครับก็สามารถใช้นะครับการประชุมแบบ video conference นะครับสร้างเอกสารในการนำเสนอผลงานนะครับหรือการประยุกต์ใช้พวกโปรแกรม Microsoft Word Excel PowerPoint นะครับในการบริหารจัดการงานขององค์กรนั้นๆนะครับ ประหยัดเวลานะครับนะทำงานจากที่ไหนก็ได้นะครับเป็นระเบียบแบบแผนมากขึ้นนะครับแล้วก็คุ้มค่าต่อการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้นะครับนะก็ให้เกิดความพึงพอใจทั้งลูกจ้างแล้วก็นายจ้างนะครับทำงานจากที่ใดก็ได้นะครับ work at home นะครับเราได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับ ในด้านของเศรษฐกิจนะครับก็เพิ่มกำลังการผลิตในองค์กร นะครับนะแล้วก็ติดสะดวกในการติดต่อสื่อสารนะครับการใช้ IT เข้ามาหรือนวัตกรรมใหม่ๆในการ บริหารงานทางธุรกิจนะครับ ด้านสังคมนะครับก็เปิดโอกาสให้เกิดการทำงานแล้วก็การจ้างงานในสังคมมากขึ้น นะครับนะเกิดการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารนะครับแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของภาครัฐได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นโดยผ่านอิเล็กทรอนิกส์ นะครับนะแล้วก็เป็นการลดความเหลื่อมล้ำนะครับให้สำหรับ ผู้ด้อยโอกาสนะครับลดช่องว่างความแตกต่างในสังคมได้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่1นะครับความเข้าใจและก็การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ก็ทำให้เรามีองค์ความรู้มากขึ้นนะครับในการที่จะ การเลือกใช้สื่อเลือกใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับดิจิทัลมากขึ้น นะครับก็ ใน EP ที่ 1 ก็ขอไว้แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันต่อไปใน